ไมเคิล คีตัน Batman ในตำนานมีสิทธิ์หลุดโผ The Flash แต่รายชื่อใหม่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะนำข่าวสารที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์นะครับ เอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง เป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้ครับ ที่ YouTube Channel Major Group ที่นี่ที่เดียวนะครับ ฉะนั้นกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ครับ หลังจากจบ Justice League ของ Zack Snyder เรียบร้อยแล้วนะครับ Warner Brother ก็น่าจะเดินหน้าไปในทิศทางใหม่ๆนะครับสำหรับงานภาพยนตร์จากการ์ตูน DC ครับ โดยตามโปรแกรมเนี่ยหนังที่จะเข้าเรื่องต่อไปก็คือ The Suicide Squad ครับ เรื่องราวภาคใหม่ของขบวนการวายร้ายที่คราวนี้ได้เจมส์กัน มาทั้งเขียนบทแล้วก็กำกับครับ มีกำหนดฉายภายในปีนี้ครับส่วนในปีหน้านะครับ 2022 ก็จะมีทั้ง The Batman ครับ อันนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ DC Extended Universe นะครับ ในขณะที่ปลายปี 2022 Ezra Miller จะได้กลับมาอีกครั้งในบทบาทของ Barry Allen ในหนังเดี่ยวของ The Flash ครับ ที่ว่ากันว่าจะเป็นการกดปุ่ม Reset ให้กับ DC Extended Universe หรือว่า World of DC ครับ ว่ากันว่าหนัง The Flash จะเป็นการหยิบยกเอาเหตุการณ์ที่เรียกว่า The Flashpoint Paradox เอามาเล่านะครับ อธิบายสั้นๆครับ หนังจะเล่าเรื่องราวที่ The Flash ใช้ความเร็วจนเกิดการย้อนเวลาครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไปกระทบชิ่งกันไปเรื่อยๆครับจนทำให้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดครับประวัติศาสตร์ของจักรวาล DC ที่รู้จักกันมานานเนี่ยก็เปลี่ยนไปมากมายครับซึ่งตรงนี้นี่แหละครับทำให้หนัง The Flash สามารถมีตัวละครจากหนังเรื่องอื่นๆ ข้ามจักรวาลมาปรากฏตัวได้ไม่จำกัดครับตามแผนเนี่ยก็เลยจะมีทั้งดารานักแสดงมาปรากฏตัวกันมากมายครับว่ากันว่าหนึ่งในดาราที่จะมาปรากฏตัวก็มีทั้งบรูซเวนที่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เบน เอฟเฟล็กจะได้รับบทนี้ครับในวงเล็บนะครับถ้าในอนาคตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แถมหนังยังมีซาร่าคาร์กนะครับดาราเชื้อสายโคลัมเบียมาแสดงเป็นซูเปอร์เกิร์ลคนใหม่ครับซึ่งถือว่าเธอคือสาวลาตินคนแรกที่จะได้รับบทนี้ด้วยครับแต่จะว่าไปแล้วนะครับอนาคตของ The Flash เนี่ยก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับเพราะว่าการถ่ายทำล่าช้าโดยเฉพาะเหตุผลจากโควิด -19 ครับที่ทำให้ดาราที่วางตัวเอาไว้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันครับ อย่างบิลลี่ครูดับที่รับบทเป็นพ่อของบิลลี่อัลเลนที่ได้กลับมารับบทนี้เพราะเคยทำงานกับแซ็กสไนเดอร์ในบทของดรแมนฮัตตันใน Watchmen เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาเล่น The Flash แล้วครับ ซึ่งหนังก็ได้รอนลิวินสตันมารับบทเป็นแฮร์รี่อัลเลนพ่อของ Flash แทนครับ ในอีกหนึ่งตัวละครที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือไมเคิล คีตันครับ Batman รุ่นคลาสสิกที่มีข่าวว่าน่าจะได้เล่นหนังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันครับแต่เพราะว่า The Flash ถ่ายทำกันอยู่ที่อังกฤษครับซึ่งคีตันเนี่ยอาจจะไม่สะดวกมาถ่ายทำเพราะว่าโควิด 19 ก็เลยมีการเปรยๆครับว่าเขาอาจจะไม่สามารถเล่นหนังเรื่องนี้ได้แล้วครับ หลายคนน่าจะเสียดายครับ ถ้าไม่มีไมเคิล คีตันในหนัง The Flash แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าหนังหาคนอื่นมาเป็นตัวแทนครับ ซึ่ง choice มีอยู่ไม่มากครับ เพราะคนที่เคยรับบทเป็น Batman หรือว่าบรูซเวนก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายมหาศาลแต่อย่างใดครับ choice แรกที่ข่าวออกมาก็คือจอร์จคลูนี่ครับ Batman จากหนัง Batman and Robin นะครับที่คำวิจารณ์ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับตัวจอร์จคลูนี่เองเนี่ยเคยออกมาพูดด้วยซ้ำไปครับว่าหนัง Batman ของเขาเป็น Batman ที่ห่วยที่สุด แต่ต้องยอมรับว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับชื่อจอร์จคลูนี่เนี่ยมันของจริงครับถ้าเขาอยากจะแก้ตัวในการเป็น Batman อีกครั้ง นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ อีก choice หนึ่งที่แฟนๆ Batman รวมทั้งแฟนๆ DC สนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือชื่อของคริสเตียนเบลนั่นเองครับ Batman หรือบรูซเวนจากไตรภาค Batman The Dark Knight นั่นเองครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากครับคริสเตียนเบลเนี่ยกับการรับบทบรูซเวนคืองานในตำนานหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับ ล่าสุดมีข่าวว่าคริสเตียนเบลกำลังจะข้ามฝั่งไปแสดงเป็นตัวร้ายใน Marvel Cinematic Universe ครับ แต่ถ้าได้กลับมาเล่นเป็น Batman อีกครั้ง แม้บทจะไม่เยอะในสายตาคนดูหนังมันก็เป็นเรื่องที่สุดยอดอยู่ดีครับ สุดท้ายเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย choice สามารถเป็นใครก็ได้นะครับไมเคิล คีตันอาจจะมีเวลาพอก็ได้ แล้วก็กลับมาเล่น The Flash เหมือนเดิม แต่คริสเตียนเบลก็ยอดเยี่ยมพอๆกันครับ แล้วถ้าเป็นจอร์จคลูนี่กลับมา ผมว่าแฟนๆ ก็ไม่รังเกียจแน่นอนครับ เรียกว่าตอนนี้ 3 รายชื่อนี้ไมเคิล คีตัน จอร์จคลูนี่คริสเตียนเบลถ้าในฐานะแฟนหนังแล้วก็ผมว่าใครก็ได้ดีเหมือนกันหมดแหละครับ และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ กับงานจาก DC Extended Universe หรือว่า World of DC ครับ เอาไว้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับ The Flash มาอีกเมื่อไหร่ แล้วก็ติดตามรายการ Major Movie Talk Short News ได้เลยครับ ผมจีนวิวเฟเดอร์จะนำมาเล่าให้ฟังแบบนี้แน่นอน วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ